โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่หลงเข้ามาดูช่องนี้หรือตั้งใจเข้ามานะครับผมก็ วันนี้เรายังอยู่กับเกม PES 2020 นะครับผมโอเคก็ วันนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเป็น EP 2 นะครับใครที่ยังไม่ได้รับชม ก็กดมุมขวาบนเพื่อรับชมคลิป ก่อนก็ได้ครับ โอเควันนี้เราจะมาเปิดเป็นแพ็คที่ 2 กันนะครับผม โอเคแพ็คที่เราจะมาเปิดในวันนี้ก็เป็นแพ็ค JUVENTUS นะครับเป็นแพ็คนี้นะ ตัวที่ผมอยากได้มากที่สุดคือเปาโลดิบาล่านะครับผมคือตัวนี้นะ หน้าต่ำ โอเค ตัวไหนก็ได้อะว่าแต่ไม่ซ้ำอะ เหมือน ตัวไหนก็ได้ยกผมไม่อยากได้ประตูอะ ก็มาดูกันว่าจะ คุ้มหรือไม่นะครับผมโอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไหม มา โอเคเราก็จะเปิดแพ็คแรกกันแล้วนะครับ one two three เราไม่พูดมากครับ เราจะกดเลยนะครับ100ทองแรกจะได้ตัวอะไร one two three ไปแล้วนะครับจังหวะนี้แพ็คแรกก็ ไปแล้วโอ้โห จะได้ตัวอะไรครับ เท้าซ้ายมาอย่างนี้ เบอร์10หลังคุ้นๆครับ โอ้โหเปาโลดิบาร่าครับแพ็คแรกก็ได้เลยนะครับผม ตามหวังนะครับผมจะพอไหมคลิปมันจะสั้นเกินไปไหม คลิปมันจะสั้นไปไหมเอาอีกสักแพ็คไหม หรือเราจะเปลี่ยนแพ็คกันบ้างอะ มันมีตัวไหนที่อยากได้อีก ผมได้แล้วนะเปาโลดิบาร่านะ ขอ กองหลังก็ได้ มา คูตินโญ่อะ ไปครั้งที่2กับแพ็ค FC Bayern Munich ขอโบเต็งแล้วกันไป โอเคแพ็คที่2กับ FC Bayern Munich ครับโอเค มาจังหวะนี้เบอร์9ครับเท้าขวา เลวานปะเนี่ย เลวานดอฟสกี้ครับทุกคนผมมีแล้วนะตัวนี้ ผมมีเยอะมากครับตัวเนี้ย ใครมาแพ็คที่3กับ Player of the Week นะครับผม ไปครับแพ็คที่3กับ Player of the Week เอาแล้วเอาแล้วผิวโอ้โหประตูครับท่านผู้ชม ได้เลโนมาครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาจัดทีมกันเลยดีกว่า เข้าไปที่ทีมเลยนะครับผมแล้วก็ เราจะเอาตัวไหนออกดี ไว้ตรงนี้แล้วกันเอาซาร่าออก แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าต่ำ โอเคเต็มหรือไม่ ผมว่าไม่เต็มแน่เลย ใครเราจะมาดูว่าพลังเต็มมันเท่าไหร่ 14 15 16 17 18 19 โอ้ 19 ครับ จะเต็มมั้ง ผมใช้เปลืองไปวะ เต็มแล้วครับ เต็ม 96 นะครับทุกคน โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน คลิปนี้คุ้มมากครับ ถ้าใครยังไม่ดูคลิปเมื่อวานนะครับ คลิปก่อนหน้านี้เปิดแพ็คเชลซีนะครับ ก็อย่าลืมไปดูกันนะครับ ว่าผมจะเกลือไหม แต่ว่าวันนี้ผมถือว่าคุ้มมากๆครับ ก็ สวัสดีครับ ไปละ